สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือ Cross Platform ที่เพิ่งเปิดให้บริการในวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ชื่อเกมว่า Gran Saga นะครับ เกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมเฝ้ารอมาแบบแรมปีนะนานมากๆนะครับ วันนี้ก็เปิดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ global เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กัน ตัวเกมจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง มีจุดเด่นอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไปในคลิปนี้พร้อมๆกัน ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเช่นเคย เดี๋ยวกลับมาพบกันหลัง intro ครับ
Don't involve money that I don't accept.
ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือเกม Gran Saga นะครับ เป็นเกมมือถือนะแบบ cross platform นะครับผมมี Client ให้เล่นทั้งแบบ mobile แล้วก็แบบ PC นะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วง Early Access วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับมือถือ Android เนี่ยสามารถโหลดได้บน Store ไทยเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นบน Client PC เนาะก็ดาวน์โหลดได้ที่ Epic Store นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับระบบต่างๆ แล้วก็จุดเด่นต่างๆ ในเกมให้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของเกมกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ย Gran Saga เนี่ยเป็นเกมมือถือที่ถือว่ามีกราฟิกสวยงามมากนะ ถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยหลายคนบอกว่ามันออกจะเป็นดีไซน์แบบดินน้ำมันนะครับ ไม่ได้มีความละเอียดสูงมาก แต่ผมจะบอกว่ากราฟิกในเกมเนี่ยมีทั้งแสงเงาความลื่นไหล แล้วก็เอฟเฟกต์ skill อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับรูปแบบ gameplay นะครับจะเป็นลักษณะการจัดทีม 3 ตัวละครนะครับโดยในแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป แล้วก็มันจะมีเรื่องของธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ gameplay หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการเล่น story ไปเรื่อยๆนะครับเป็น quest หลัก quest เนื้อเรื่องนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี dungeon ต่างๆนะก็คล้ายๆกับเกมมือถือ MMO ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก dungeon ทรัพยากรต่างๆ dungeon ท้าทายบอส dungeon ประจำวัน และถึงแม้ว่าตัวเกมมันจะดูธรรมดาไปสักหน่อยนะครับแต่อยากจะบอกว่าจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ตัวละครและระบบการพัฒนาตัวละครนะครับที่เขาดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวนะ ผมพามาแนะนำที่ตัวละครนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่เป็นกิจกรรมอยู่ตอนนี้ ชื่อว่าฟูเสี่ยวนะครับสำหรับเกม MMORPG ทั่วไปเนี่ยรูปแบบการพัฒนาตัวละครก็จะเป็นการใส่อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดตีบวกอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับ Gran Saga นะครับ มันจะเป็นการติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Grand Weapon นะครับ และนี่คือหน้าต่างของการติดตั้ง Grand Weapon นะครับ ถ้าให้ผมอธิบายแบบรวบรัดนะครับ มันก็คือการติดตั้ง skill ให้กับตัวละครนั่นเอง อันนี้ที่ตัวละครฟู่เสี่ยวนะครับ มันจะมี Grand Weapon ในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แค่ 4 ชนิดเท่านั้น อันนี้ผมเพิ่งได้มา 3 ชนิดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ยมันจะมี Grand Weapon ให้เลือกติดตั้งเยอะมากๆพามายกตัวอย่างที่ตัวละคร Last นะครับหรือว่าเป็นตัวเอกตามเนื้อเรื่องอะเนาะจะเห็นว่าเนี่ย Grand Weapon ของ Last เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็จะมี Rarity ต่างกันไปนะ มีระดับ R ระดับ SR ระดับ SSR นะครับ แน่นอนว่า Grand Weapon ระดับ SSR เนี่ยก็จะมีความสามารถที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพามายกตัวอย่างให้ดูสักใบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เอาเป็น Ingrid กันแล้วกัน อันนี้เป็น SSR ตัวหลักนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเป็นตัวแปลงร่างนั่นเองนะครับ ถ้าผมเรียกเจ้า Ingrid เนี่ยว่าเป็น Grand Weapon เนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงได้ ผมจะเรียกให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่า Grand Weapon เนี่ยหนึ่งตัวละครสามารถติดตั้งได้ 4 ช่องนะครับ ทั้ง 4 ช่องนั้นก็คือสกิลทั้ง 4 สกิลที่เราสามารถใช้ได้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ผมติดตั้ง Ingrid ไว้ที่ช่องที่ 1 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ทักษะการต่อสู้ของ Ingrid มายกตัวอย่างเช่นนี่เลยนะครับสกิล Blazing Tornado นะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายด้วยการหมุนดาบไปด้านหน้านะและสร้างความเสียหาย 370 Physical Damage ที่เป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีการ buff Basic Attack Damage 15%เป็นระยะเวลา 15 วินาที แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า Ingrid เนี่ยมันเป็นการ์ดแปลงร่างของ Last ด้วยนะครับ การ์ดแปลงร่างเนี่ยหนึ่งตัวละครก็มักจะมีแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Ruler of Flame นะครับ มันจะแปลงร่าง Last เนี่ยให้เป็น Grand Weapon Ingrid นะครับ เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาของอมตะนะครับ 3 วินาที เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ทุกๆ 2 วินาทีเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 70% Physical Damage ให้กับศัตรูรอบๆด้วยนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเอฟเฟกต์วงแหวนไฟขึ้นมารอบตัวเราอะไรประมาณนี้ และนี่ก็เป็นแค่เพียง Grand Weapon 1 ใบเท่านั้นนะครับ ซึ่ง 1 ตัวละครเนี่ยสามารถติดตั้งได้ 4 ใบ และเวลาเราคลิกดูเนี่ยจะเห็นว่าอาวุธของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเห็นไหมถ้าเป็นอินกริดเนี่ยก็จะเป็นดาบแบบนี้นะครับสีแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับชื่อว่า เมอร์เทสนะครับเมอร์เทสเนี่ยก็จะเป็นดาบสีฟ้า เรามาดูที่ตัวอย่างของเมอร์เทสกันบ้างนะครับ เห็นไหมว่าสกิลเมื่อเราติดตั้งเมอร์เทสเนี่ยเราก็จะได้สกิลของเมอร์เทสมาใช้นะครับ Blast Explosion นะครับนี่นอกจากนั้นนะครับมันก็จะมีสกิล Passive ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย เพราะว่านอกจากที่เราจะติดตั้ง Grand Weapon เพื่อที่จะเอาสกิลโจมตีที่ดีแล้วเนี่ยเรายังจะต้องการ Passive ที่ดีด้วยนะครับยกตัวอย่างของ เมอร์เทสก็เป็นมีโอกาส 15%นะครับที่จะติดสถานะเผาไหม้นะครับ 15 วินาทีเมื่อโจมตีเป้าหมายด้วยสกิลนะครับแต่ว่า Passive Skill เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่ใน Grand Weapon ทุกตัวนะครับยกตัวอย่างเนี่ยตัวนี้เป็น SR เนาะชื่อว่า Flamingo นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีแค่สกิลโจมตีแล้วก็มีสกิล Unleash เท่านั้นนะครับแต่ว่าที่ตัวนี้นะระดับ R นะครับชื่อว่าลุดวิกนะครับอันนี้เนี่ยมีทั้งสกิลโจมตีสกิล Unleash แล้วก็มีสกิล Passive ด้วยนะครับนี่ Burning นะครับพิษนะครับเราก็จะต้องใส่ลุดวิกไปให้ทีม บางอย่างเราอาจจะเจอบอสที่มันติด Frost อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องติดตั้ง Grand Weapon อะไรที่มันสามารถต่อต้านสถานะ Frost ได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึง Grand Weapon ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี Grand Weapon ของตัวเองแล้วมีเยอะมากผมพามาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น ตัวนางเอกของเรื่องก็ว่าได้นะครับ ก็จะเห็นว่า Grand Weapon ของน้องคนนี้นะครับชื่อว่าเซรีเอทเนาะเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะมีธาตุแตกต่างกันไป และมี Grand Weapon เป็นของตนเอง นอกจากที่จะปวดหัวกับระบบ Grand Weapon แล้วนะครับ เรายังต้องมาปวดหัวกับระบบ Artifact ด้วยนะ อันนี้ผมมาแนะนำทั้ง 4 ช่องซ้ายนะครับ 1 ตัวละครสามารถติดตั้ง Grand Weapon หรือว่าสามารถติดตั้ง skill เนี่ยได้ 4 ชนิด และที่ด้านขวานะครับก็ยังมีเรื่องของ Artifact นะครับที่เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้อีกผมยกตัวอย่าง Artifact SSR ให้ดูสักใบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ Increase Defense 15%นะครับนี่ Abyssal Gatekeeper นะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ Left Waiting นะครับ Increase Break Effective นะครับ 25%นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราแบบเวลาเจอบอสเนี่ยเราสามารถเบรกบอสได้ไวแบบไวมากๆนะครับ นี่เป็นการที่ดีมากผมสุ่มได้มา มี Grand Weapon แล้วมี Artifact แล้ว แล้วก็ยังมีอีกครับที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็คืออุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็จะเป็นชุดเกราะนะ มีหมวกนะครับ มีเสื้อนะครับ แล้วก็มีกางเกงนะครับ เราจะมองให้มันง่ายขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับว่า Grand Weapon เนี่ยก็คืออาวุธ เพราะว่าแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีรูปลักษณ์ของอาวุธแล้วก็ skill ที่ต่างกัน ส่วนเครื่องป้องกันนะครับก็จะอยู่ที่ 3 ชิ้นด้านล่างก็คือหมวกชุดเกราะแล้วก็กางเกง และทางด้านขวานะครับก็ให้มองเป็นเครื่องประดับที่ 1 ตัวละครสามารถติดตั้งเครื่องประดับได้ 4 ชิ้น แล้วก็จะมีช่องที่มันล็อกอยู่ด้านล่างอีก 4 ช่อง อันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงคอนเทนต์ต้องขออภัย ทั้งอาวุธชุดเกราะและ artifact นะครับต้องการการอัปเกรดด้วยจะเห็นว่ามันมีเลเวลเนาะอันนี้มิงมิงผมเลเวล50 เทียนผมเลเวล40 ไถไปผมเลเวล40นะครับแล้วก็อันนี้ฝั่ง artifact นะครับมีเลเวล40 40เลเวล1เลเวล1อันนี้ไม่ได้อัพนะครับแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่เนาะมีเลเวล18เลเวล3เลเวล1ซึ่งทรัพยากรทั้งหมดจะ drop คนละที่คนละ dungeon ทั้งหมดเลย หมายความว่าคุณจะต้องจัดทีม combination ของคุณให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในการลง dungeon ต่างๆ กันไปมากมายนะครับ และในปัจจุบันนะครับผมตัวละครปกติที่ทุกคนจะได้รับอยู่แล้วเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งสิ้น 6 ตัวละครด้วยกันเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาแนะนำทีละตัวกันละกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวเอกของเนื้อเรื่องเนาะเรียกว่าเป็นพระเอกกันละกันก็คือ Last นะครับสำหรับ Last เนี่ยจุดเด่นของเขาก็น่าจะเป็นเรื่องของความสมดุลเนาะแทงได้ damage ได้นะครับเป็นแนวหน้าโจมตีประชิดใช้ดาบเป็นอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆเป็นแบบ warrior กลางๆ สมดุลอะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นเซรีเอตนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นนางเอกของเรื่องเนาะเป็นสาวน้อยที่สูญเสียความทรงจำทักษะหลักๆของน้องเนี่ยก็คือเรื่องของการ support นะครับการ heal การชุบชีวิตเพื่อน แล้วรู้สึกว่าเซรีเอตเนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่มี Grand Weapon ที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนในทีมได้ด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นวินนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นธาตุดิน แล้วก็จุดเด่นก็คือเรื่องของการแท้งนะครับความอึดถึกทน มีทักษะที่เหมือนกับคล้ายๆเป็นชีวิตที่ 2 ที่พอใกล้ตายแล้วกดใช้ปุ๊บเลือดกลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่งก็สามารถแท้งต่อได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็นคิวยี่นะครับเป็นน้องจิ้งจอกโลลิเนาะตัวนี้เป็นเหมือนสายนักเวทธาตุไฟนะครับจุดเด่นก็คือ skill โจมตีหมู่ที่รุนแรง แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นเจ้าคาเต้นะอันนี้ก็จะคล้ายๆเป็นสาย Assassin ที่เน้นไปที่ความว่องไวนะครับมีจุดเด่นเรื่องของ คอนเทนต์ PVP ต่างๆ แล้วก็ต่อมาเป็นนามารีนะครับ อันนี้เป็น Sharpshooter นะครับ เป็นพลแม่นปืน เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความนิยมมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าใช้ฟาร์มด่านหรือว่าใช้ลุยบอสเนี่ยดีมาก อันนี้เป็นตัวละครธาตุลม และทั้งหมดนี้ก็คือตัวละครปกตินะครับที่ทุกคนจะมีอยู่แล้ว 6 ตัวสามารถเลือกเล่นได้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครแนะนำที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นตัวละครกิจกรรมอยู่ตอนนี้คือฟู่เสี่ยว เป็นตัวละครดาบธาตุลมนะครับ จุดเด่นก็คือการโจมตีศัตรูหมู่เป็นกลุ่มนะครับที่รุนแรงมากๆ สามารถรวบศัตรูมาอยู่จุดเดียวด้านหน้าได้ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมเฉพาะของการเปิดตัวฟู่เสี่ยวนะครับ เราจำเป็นจะต้องปั้นฟู่เสี่ยวเนี่ยเพื่อลงคอนเทนต์ของตัวเอง เพราะว่าในคอนเทนต์ส่วนตัวเขาเนี่ยจะเป็น monster ธาตุดินซะเยอะ แล้วก็ใช้ฟู่เสี่ยวเนี่ยที่เป็นธาตุลมเนี่ยก็จะชนะธาตุอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่แบบมี skill หมู่มี skill รวบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตัวฟู่เสี่ยวเนี่ยเหมาะที่สุดกับที่จะเอาไปลงอีเวนต์นี้ที่สุดแล้วนะครับเพราะจริงๆก็คือเพราะกิจกรรมมันเป็นกิจกรรมของตัวมันเองนั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนท้ายแล้วกันว่าหน้าตากิจกรรมเป็นยังไงสำหรับใน gameplay ปกตินะครับเราสามารถให้ตัวละครของเราเนี่ยต่อสู้เองก็ได้นะด้วยการคลิกตรงนี้นะคำว่า full นะครับก็คือจะโจมตีธรรมดาพร้อมใช้ skill ให้อัตโนมัติ แต่ถ้าคุณคลิกสลับเป็น off นี่ก็คือเรามันจะหยุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิกเป็น full เนี่ยก็จะกลับมาโจมตีอีกครั้งนะครับ หรือมันจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ ชื่อว่า on นะครับนี่คำว่า on เนี่ยคือตัวละครเราจะโจมตีธรรมดาเท่านั้น แล้วก็เรื่องของการใช้ skill เนี่ยเราก็ต้องกดใช้ skill เองนะ ยกตัวอย่างนี่เห็นไหม cooldown เสร็จแล้วผมลองใช้ให้ดูนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ยบางครั้งนะครับมันจะมีลักษณะของ skill ที่มันสามารถ combo กันได้ ผมยกตัวอย่างที่ตัวละครฟู่เสี่ยวก็คือว่ามันจะมี skill รวบนะครับที่รวบ monster มาไว้ด้านหน้า แล้วพอรวบ monster มาไว้ด้านหน้าแล้วเนี่ยมันจะมี skill รถม้าที่โจมตีเป็นด้านหน้าเป็นเส้นตรง ถ้าเราปล่อย auto ไปเนี่ยบางทีมันใช้ skill แบบใช้รถม้าก่อนแล้วรวบที่หลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะผิด combo ผิดสูตร monster มันจะได้รับ damage ไม่ทุกตัวนะครับแต่ถ้ากลับกันนะครับเราใช้ skill รวบก่อนแล้วค่อยใช้รถม้าคือ monster ก็จะโดน skill รถม้าทั้งกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆต่อมาเดี๋ยวพามาดู dungeon ต่างๆที่มีในเกมปัจจุบันกันบ้างนะครับเนี่ยคลิกที่คำว่าอีเวนต์นะเนี่ยก็จะเห็นว่า Special Story เนาะฟู่เสี่ยวนะครับอันนี้ก็ที่ผมบอกว่าเป็นคอนเทนต์ ตัวละครใหม่นะครับฟู่เสี่ยวตัวละครตัวที่ 7 เราสามารถคลิกเข้าสู่อีเวนต์ของฟู่เสี่ยวได้ที่นี่เลยนะ Special Story หัวข้อแรกเลยนะครับนี่คลิกเข้าไป มันก็จะตัดเข้ามานะครับที่ Special Story ของฟู่เสี่ยว เราสามารถดู preview ของรางวัลได้นะครับว่าเนี่ยมีการ์ด Artifact ระดับ SSR Increase Damage ที่สร้างโดยธาตุลม 11%นะครับโอ้นี้เหมาะกับ <laughs> ฟูเสี่ยวมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่ม Grand Weapon SR นะครับนี่มี Win Grand Stone Grand Stone นี่ก็คืออัปเกรดนะครับธาตุไหนใช้ธาตุนั้น อันนี้ธาตุลมก็คืออัพฟูเสี่ยวนั่นเอง Sacred Tree Grace นะครับอันนี้คือตัวสุ่มกาชานะครับ Sacred Tree Foot นี่ก็ตัวสุ่มกาชาเช่นกัน Sacred Tree Memory นี่ก็ตัวสุ่มกาชาเช่นกัน คือมันจะมีกาชาอยู่หลายแบบกาชาตู้พิเศษ กาชาตู้ธรรมดา แล้วก็มีกาชา artifact นะครับปนๆกันไปนี่แล้วก็ได้เพชรด้วย สำหรับรูปแบบของกิจกรรม Special Story อันนี้ผมคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปรีวิวแน่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้แยกไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ คร่าวๆเอาไว้แล้วกันว่าเราจะต้องทำการเคลียร์ stage ต่างๆ แล้วเราจะได้รับนะครับเป็นนี่เลยฟู่เสี่ยวคูปองนะครับ Event Asset นะครับแล้วก็สามารถมาแลกของต่างๆ ได้ที่ Event Shop ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมสะสมตั๋วนั่นแหละนะครับเราเก็บสะสมตั๋วแล้วก็มาแลกของยกตัวอย่างนี่เห็นไหมการ์ด SR เนาะที่เพิ่ม Wind Damage 11%ใช่ไหมก็ต้องใช้ตั๋วฟู่เสี่ยว 1,000 ตั๋วนะครับแล้วก็มีของต่างๆที่สามารถแลกได้เนาะก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันอยู่นานมากเลยนี่เกมเปิดวันที่2เนี่ยยังเหลือเวลาอีกตั้ง 34-35 วัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับมาฟาร์มกิจกรรมแล้วพยายามเก็บของเนี่ยแบบให้ครบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งกาจมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆกิจกรรมนี้มันก็คือเป็นกิจกรรมแนะนำตัวละครฟู่เสี่ยวและของที่เราสามารถแลกได้เนี่ยก็คือแลกเอาไปพัฒนาตัวละครฟู่เสี่ยวนั่นแหละนะครับแลกยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะตัวละครเราจะได้เก่งๆ กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็น Training Camp สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆการไต่หอคอยนั่นแหละนะครับก็คือจะมีเป็นชั้นๆไปในชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีรางวัลต่างๆเนาะเนี่ยเห็นไหม reset ใน 9 ชั่วโมงก็คือ reset รายวันนะครับมีการเคลียร์ครั้งแรกก็จะได้ Sacred Tea Foot นะครับเป็นตั๋วสุ่มกาชานั่นเอง แต่ว่าในส่วนหอคอยเนี่ยเท่าที่ผมลองเหมือนมันจะเปิดให้เราเล่นแค่วันละชั้นเท่านั้นนะผมไม่สามารถไปชั้นไกลๆได้อะมันไม่ใช่ว่าแบบไหวเท่าไหร่ไปเท่านั้นไต่ต่อได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีระยะเวลาการเปิดของมันอยู่นะครับต่อมาเป็น dungeon ที่ชื่อว่า Conquest นะครับ Conquest เนี่ยก็จะเป็นบอสเนื้อเรื่องของ chapter ต่างๆนะครับเนี่ยจะมี chapter 1 chapter 2 chapter 3นะครับซึ่ง dungeon นี้เนี่ยหลักๆ แล้วของรางวัลมันคือกล่องสุ่มชุดป้องกันนะครับจะเห็นว่าในระดับแรกๆเนี่ยกล่องก็จะเป็นระดับ common uncommon เนาะต้องเป็นระดับ dungeon สูงๆขึ้นไปถึงจะเริ่มเป็นระดับ rare นะครับแล้วก็ยิ่งสูงขึ้นไปก็คือจะเป็นกล่องที่มีมูลค่ามากขึ้น ได้ของที่ดีมากขึ้นนะครับต่อมานะครับเป็น Abyss Corridor นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon หินธาตุต่างๆนะครับเพื่อให้เรามาฟาร์มเก็บหินอัปเกรดนั่นเองเนี่ยยกตัวอย่างพามาดูที่ธาตุลมเนาะ Wind Grand Stone นะครับเนี่ยก็จะมีระดับ C UC ระดับ RS RS SR ยิ่งการอัปเกรดตัวละครระดับสูงมากเท่าไหร่ก็จะต้องใช้หินที่ระดับสูงมากเท่านั้น เราสามารถเลือกลงได้เลยนะครับว่าเราอยากจะฟาร์มธาตุอะไร ซึ่งธาตุในเกมปัจจุบันก็มีอยู่ 6 ธาตุเนาะธาตุมืดธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุดิน แล้วก็ธาตุแสงนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวละครมืดแสงเนี่ยผมดูแล้วในเกมเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่มาก็จะมีแค่ 4 ธาตุหลักเท่านั้นที่เล่นได้ในตอนนี้เนาะแล้วก็จะแอบบอกนิดนึงว่า artwork ของสาวๆหน้า dungeon เนี่ยโอ้โห ดีทั้งนั้นเลยนะครับดีทุกคนเลย ต่อมาอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับก็จะเป็น Kingdom Quest นะครับอันนี้เนี่ยเป็น dungeon ทรัพยากรนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีหลายอย่างมากเลยนะ มันจะเป็นคล้ายๆ dungeon Expedition นะครับก็คือปล่อยตัวละครที่เรามีเนี่ยออกไปทำภารกิจ ซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แค่รอระยะเวลาเดี๋ยวมันเสร็จแล้วก็กดรับรางวัล จะเห็นว่านี่ผมก็แอบปล่อยไปจนเสร็จแล้วเนี่ยคลิกรับรางวัลให้ดูนะครับเนี่ยก็จะได้ของรางวัลนี้นะเป็น Simoa Desert Monster Soul นะครับคือ soul ของ Monster เนี่ยใช้ในการเพิ่มความสามารถใน skill tree ของตัวละครเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับนี่ผมกดรับก่อนนะครับ นี่แล้วพอรับมาแล้วเนาะเนี่ยจะพาไปดูเนี่ยมี Monster Soul เนาะนี่ก็คือ Dungeon Expedition เก็บ Monster Soul เนี่ยเป็น Dungeon เก็บ Soul Stone นะครับอันนี้เป็น Dungeon เก็บ Enchanting Stone อันนี้ Refine Stone ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างที่บอก Refine Stone นี่ก็คืออัปเกรดชุดเกราะเนาะ Enchanting Stone นี่อัปเกรด Artifact Soul Stone นี่คืออัปเกรด Grand Weapon นะครับแล้วก็เนี่ย Monster Soul นี่คืออัปเกรดความสามารถตัวละคร อย่างที่บอกว่าทุกๆคอนเทนต์เนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรในการอัปเกรด การพัฒนาตัวละครของเกมนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลย เราต้องลง dungeon คอนเทนต์อะไรต่างๆ รายวันเนี่ยเยอะมากนะครับ ผมพามาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เป็นหัวข้อของการพัฒนาตัวละครนะครับก็คือหัวข้อ potential นะครับเนี่ยจะเห็นว่าในแต่ละตัวละครเนาะก็จะมีแบบหน้าต่างแล้วก็มีแต้ม potential นะครับแล้วก็เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูเพื่ออัพได้ การอัพเนี่ยก็ ใครที่คุ้นเคยกับเกมแนวนี้มาเนี่ยมองเห็นเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจได้ไม่ยากว่าในแต่ละ node ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป node สีแดงก็จะเป็น node ที่เกี่ยวกับการโจมตี node สีฟ้าจะเป็น node ที่เกี่ยวกับการป้องกัน node สีม่วงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับความสามารถพิเศษต่างๆ แล้วก็จะมี node พิเศษอื่นๆด้วยยกตัวอย่างเช่น node นี้นะครับ SSR Grand Weapon นะฮัวรินนะครับการที่จะมาถึงในแต่ละ node เนี่ยเราก็ต้องดู route ของมันด้วยยกตัวอย่างถ้าผมต้องการ Grand Weapon ใบนี้เนาะผมก็ต้องวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมตามทางมานะครับเนี่ยลูกศรสีม่วงนี้คือผมยังไม่ได้ปลดล็อก ถ้าผมจะมาต่อก็ต้องการนี่พาพาราชิโซนะครับ3ชิ้นนะครับก็จะปลด node นี้ แล้วก็มาต่อที่ node นี้นะครับก็ต้องการคอโซนะครับอีก 5 ชิ้นนะครับแล้วก็มาที่ node นี้ปลดล็อกได้รับ Grand Weapon ชิ้นที่ 4 ชิ้นสุดท้ายของฟู่เสี่ยว ซึ่งปัจจุบันฟู่เสี่ยวเนี่ยมี Grand Weapon ระดับ SSR แค่ 4 ชิ้นเท่านั้น ไม่มีระดับ R ไม่มีระดับ SR นะครับและนี่คือชิ้นสุดท้ายที่ผมยังขาดอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง นอกจากนั้นนะครับตัวเกมก็ยังมีระบบอื่นๆ ที่คล้ายๆกับเกมมือถือ MMO ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นนี่ระบบ Battle Pass นะครับคุณสามารถซื้อ Battle Pass แล้วก็รับของรางวัลช่วยเหลือพิเศษต่างๆ ได้เนาะแล้วก็มีนี่ระบบพาหนะด้วยนะครับอันนี้เป็นพาหนะตัวแรกเลยนะที่ได้มา r a g n a d e Hill นะครับแล้วก็นี่ผมมีตัวที่เติมตังค์ซื้อมา Shadow Main นะครับนี่สีดำเทมาและกับระบบที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือระบบสุ่มกาชานั่นเองนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยกาชาก็คร่าวๆก็มีอยู่ 2 แบบก็แล้วกันก็คือ Grand Weapon แล้วก็ Artifact นะครับมันจะแบ่งออกเป็นตู้ธรรมดาแล้วก็ตู้ raid นะครับจะเห็นว่าอันนี้ Metamorphic 1นะครับเป็นตู้ raid เนาะที่มีโอกาสได้อินกรีดไอชาเซอร์กานะครับนี่อินกรีดกับเซอร์กาผมมีแล้วเซอร์กานี่ผมแบบปลดได้ซ้ำมาด้วยตัวหนึ่งนะครับไอชายังไม่ได้จริงๆ อยากได้ไอชาที่สุด แต่ว่ายังไม่มานะครับแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งนะครับนี่มีทีโอโดราซามาเอลซิวาโนนะครับทีโอโดรากับซามาเอลนี่เก่งมาก 2 ตัวนี้คือแบบว่าเป็น damage dealer ที่หลายคนนี่ถึงกับ reroll ID หากันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับซามาเอลทีโอโดราเนาะใครมี 2 ตัวนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าโชคดีนะครับแล้วก็มีนี่ตู้กาชาของฟู่เสี่ยวนะครับคือการ์ดที่ผมบอก SSR ของฟู่เสี่ยวเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 4 ใบเท่านั้น แล้วก็ใบที่ผมยังขาดอยู่ก็คือฮวารินตัวนี้เนาะแต่ว่าการที่ได้มาใบเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตัวละครเราเก่งกาจแต่อย่างใดโอเคมันได้ skill ใช้เพิ่มแหละแต่มันไม่พอ เราจะต้องเปิดการ์ดซ้ำๆมาอัปเกรด หรือที่เราเรียกว่าเป็นการปลดดาวก็ได้นะครับผมก็จะทำให้ความสามารถของการ์ดใบนั้นเนี่ยสูงขึ้น อันนี้เป็นตู้พิเศษเนาะเหลือระยะเวลาอีก 29 วันนะครับเฉพาะผู้เสียวเท่านั้น ต่อมานะครับอันนี้เป็นตู้กาชาแบบของผู้เล่นใหม่นะครับและถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าตู้นี้เนี่ยมันจะการันตี SSR ด้วยมั้งนะครับแต่ว่าสามารถซื้อได้ครั้งเดียวด้วยเพชรเติมนะครับไม่สามารถเอาเพชรที่ได้มาจาก quest เนี่ยมาเปิดตู้นี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เติมตู้นี้ข้ามได้เลย ต่อมานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นตู้ปกติตู้หลักกันแล้วกันตู้ summon นะครับ Grand Weapon Summon นะ summon 10 ครั้งนะครับ การันตีระดับ SR 1 ตัวนะครับ ต่อมานี่จะเป็นตู้ Artifact นะครับผมนี่ summon 10 ครั้งก็การันตีระดับ SR 1 ตัวเช่นกัน สุดท้ายเป็นตู้ basic นะครับ อันนี้คือแบบไม่ค่อยแนะนำให้เปิดตู้นี้นะแบบมันไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นตู้รวมๆนะครับ เป็น Grand Weapon แล้วก็ Artifact รวมกัน ตู้นี้เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เพชรเปิดนะ แต่ว่าถ้าคุณทำ quest เล่นเกมไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งนี้มานะครับ Sacred Tree Fruit นะครับแนะนำว่าให้เอาของฟรีเนี่ยมาเปิดก็พอ ส่วนพวกเพชรต่างๆ ที่ได้มาจาก quest เนี่ยแนะนำไปเปิดพวกตู้ raid หรือว่าตู้ตัวละครกิจกรรมจะดีกว่านะครับจะคุ้มค่ากว่า จริง ๆ คลิปนี้อยากจะ test เปิดกาชาให้ดูสักชุดหนึ่งนะ แต่อยากจะบอกว่าพอดีเพชรไม่พอละนะครับแล้วก็ไอ้พวกของรางวัลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีให้ดูด้วยไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาให้ดูแล้วกัน หรือว่าถ้าใครอยากจะดูกาชาสนุกๆก็รอติดตามได้ใน live stream นะครับผมจะ stream บางทีก็เป็นเกมนี้เนาะสลับกับเกมอื่นนะครับระยะเวลาประมาณ3ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปของทุกวันนะครับเจอกันได้ที่ TopGame Thailand นะครับโอเคครับก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับเกม Gran Saga นะครับเป็นเกม MMORPG เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ ตอนนี้อยู่ในช่วง Early Access นะครับทุกคนสามารถโหลดมาเล่นกันได้ผ่านมือถือ Android ใน store ไทย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นบนคอมนะ มี Client PC เปิดให้บริการบน Epic Store ส่วนในฝั่ง Steam ก็มีเหมือนกันแต่ว่าอดใจรอนิดนึง ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดบน Steam นะครับ ส่วน iOS ก็ต้องอดใจรอกันต่อไปเช่นเคยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ก็แล้วกันกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครสนใจอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิป ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ